คดีบุกรุกเนี่ยมีประเด็นข้อต่อสู้อะไรที่เราสามารถหยิบยกเอามาต่อสู้ให้ชนะคดีได้บ้าง วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนายเพชรจากช่อง srisunglaw นะครับคดีบุกรุกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่มีการหยิบยกกันขึ้นสู่ศาลเป็นจำนวนมากแล้วในคดีบุกรุกเนี่ยมันมีประเด็นข้อต่อสู้อะไรบ้างที่สามารถเอามาโต้แย้งเอามาต่อสู้ให้เราเป็นเหตุให้ชนะคดีได้บ้างวันนี้ผมจะอธิบายเก้าประเด็นข้อต่อสู้ในคดีบุกรุกเพื่อที่ว่าเวลาคุณเป็นโจทก์เนี่ยนะครับคุณก็จะได้ระมัดระวังเตรียมคดีปิดช่องว่างตามข้อต่อสู้นี้ให้ดีแล้วหากคุณเป็นจำเลยคุณฟังคลิปเนี่ยคุณจะได้เอาเป็นประเด็นเอาเป็นแนวทางใช้ในการตั้งรูปตั้งเรื่องต่อสู้คดีของคุณสำหรับประเด็นแรกเลยนะครับคือการต่อสู้คดีอ้างฐานที่อยู่คืออ้างว่าไม่ได้เข้าไปในที่เกิดเหตุเลยนะครับซึ่งในกรณีนี้มันอาจจะเกิดจากการที่ผู้เสียหายจำคนผิดหรือเหมารวมมาว่าเราเข้าไปในที่เกิดเหตุร่วมกับบุคคลอื่นด้วยนะครับซึ่งเราก็ต้องต่อสู้ว่าเราไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุตอนที่อยู่ที่เกิดเหตุเนี่ยเราอาจจะอยู่สถานที่อื่นซึ่งประเด็นเรื่องนี้คือการต่อสู้เรื่องฐานที่อยู่ซึ่งผมได้เคยทำคลิปอธิบายแล้วว่าการต่อสู้ยังไงจะมีน้ำหนักก็ไปตามดูกันได้นะครับข้อต่อสู้อย่างที่สองนะครับคือต่อสู้ว่าได้รับความยินยอมนะครับให้เข้าไปในที่เกิดเหตุความยินยอมเนี่ยอาจจะเกิดจากตัวเจ้าของเองนะครับเช่นเขาบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพอเราเข้าไปจริงๆเขากลับมาฟ้องเราหรือบอกเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่สะดวกคุยเดี๋ยวคืนนี้คุณเข้ามาแล้วกันพอเราเข้าไปจริงๆกลับมาฟ้องเราบุกรุกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีหลักฐานยืนยันได้ว่าผู้เสียหายเป็นคนบอกเป็นคนให้ความยินยอมเราเองในการให้เข้าไปในที่เกิดเหตุเนี่ยเราก็สามารถต่อสู้คดีให้ศาลยกฟ้องได้นะครับอีกกรณีหนึ่งสมมุติว่าไม่ใช่ตัวเจ้าของยินยอมแต่คนที่มีสิทธิ์ครอบครองสิทธิ์อาศัยเนี่ยให้ความยินยอมตัวอย่างเช่นคนที่ดูแลบ้านหลังนั้นเป็นคนให้เชิญให้เราเข้ามาเราก็เข้าโดยที่เข้าใจว่าคนที่เชิญเราเนี่ยมีสิทธิ์เชิญให้เราเข้าแบบนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดนะครับแม้กระทั่งเป็นการถึงขั้นลักลอบเล่นชู้กันนะครับฝ่ายผู้ชายเนี่ยไม่อยู่บ้านฝ่ายผู้หญิงก็ชวน ชายชู้เข้ามาบ้านชายชู้ก็อาจจะไม่รู้หรืออาจจะรู้ก็ได้ว่าผู้ชายเนี่ย ไม่อยู่นะครับก็เข้ามาในบ้านเพียงเท่านี้นะครับยังไม่ถึงขั้นเป็นการบุกรุกนะครับเพราะว่าเป็นการได้รับความยินยอมจาก ผู้มีสิทธิครอบครองยกเว้นว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยประกาศยืนยันไม่ให้เขาเข้ามานะครับตัวอย่างเช่นพ่อของเด็กผู้หญิงเนี่ยบอกไอ้ผู้ชายคนนี้ห้ามเข้าบ้านนะครับถ้ารู้แล้วยังไปแอบเข้าอีกแบบนี้ก็อาจจะเป็นความผิดฐานบุกรุกได้นะครับซึ่งประเด็นข้อต่อสู้เนี่ยเราอาจจะหยิบยกก็ได้ว่าตอนที่เราเข้าไปเนี่ยเขาก็ไม่มีการโต้แย้งคัดค้านอะไรเลยเห็นแล้วก็ยังปล่อยให้เราเข้าไปหรือเราก็มีลักษณะเข้าเข้าออกออกในบ้านหลังนี้ในอสังหาริมทรัพย์หรือเคหสถานนี้โดยปกติอยู่แล้วนะครับจึงไม่มีเจตนากระทำความผิดฐานบุกรุกเพราะถือว่าเป็นการให้ความยินยอมโดยปริยายนะครับหรืออาจจะต่อสู้ไว้ว่าพอเรารู้ว่าเขาไม่ให้เข้าพอเขารู้อยากให้เราออกเราก็ออกทันทีแบบนี้ก็ถือว่าไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามหกสี่นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าปรากฏว่าตอนที่คุณเข้าไปเนี่ยในเคหสถานในบ้านเขาเนี่ยนะครับเขาให้ความยินยอมแต่พอภายหลังเนี่ยทะเลาะกันแล้วเขาถอนความยินยอมแล้วบอกเฮ้ยคุณวันนี้คุณไม่ต้องอยู่แล้วคุณออกไปแล้วคุณไม่ยอมออกไปอันนี้ก็อาจจะเป็นความผิดตามมาตราสามหกสี่ได้นะครับต่อมาเป็นประเด็นข้อต่อสู้ข้อที่สามคือต่อสู้ว่า ตัวผู้เสียหายหรือตัวโจทก์ในคดีนั้นเนี่ยไม่ใช่เจ้าของไม่มีสิทธิ์ครอบครองในอสังหาริมทรัพย์หรือเคหสถานนั้นเลยการต่อสู้คดีในลักษณะนี้อาจจะต่อสู้ว่าผู้เสียหายเนี่ยไม่มีสิทธิ์ครอบครองไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงไม่มีสิทธิ์การปล่อยเช่าไม่มีสิทธิ์ใดๆในที่ดินเลยซึ่งที่ดินนั้นเนี่ยอาจจะเป็นที่ดินสาธารณะเป็นที่ดินของรัฐนะครับที่ให้ประชาชนใช้ร่วมกันนะครับเช่นที่ดินมันอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติอย่างเงี้ยนะครับ ให้จัดเป็นที่ทำกินของราษฎรนะครับเป็นที่ดินที่ทางสปก.จัดให้แต่ยังไม่ทันอนุญาตให้ตัวโจทก์เข้าไปใช้ประโยชน์เลยนะครับแบบนี้นะครับก็ถือว่าโจทก์เนี่ยนะครับไม่มีกรรมสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ครอบครองในอสังหาริมทรัพย์หรือเคหสถานนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เสียหายจึงไม่ใช่ผู้เสียหายที่มีอำนาจฟ้องร้องดำเนินคดีหรือร้องทุกข์กับจำเลยนะครับ อีกกรณีหนึ่งที่พบกันบ่อยมากเลยนะครับคือในกรณีที่จำเลยเนี่ยอาศัยอยู่ในที่ดินนั้นอยู่ก่อนที่ผู้เสียหายจะมาเป็นเจ้าของนะครับตัวอย่างเช่นจำเลยบุกรุกเข้ามาในที่ดินพิพาทก่อนที่ผู้เสียหายจะซื้อที่ดินผู้เสียหายพอซื้อที่ดินมาเสร็จปุ๊บเห็นจำเลยอยู่ในที่ดินพิพาทผู้เสียหายก็ไปฟ้องจำเลยข้อหาบุกรุกถ้าข้อเท็จจริงฟังได้ว่าจำเลยเนี่ยอยู่ในที่ดินแปลงนั้นมาก่อนที่ผู้เสียหายจะซื้อที่ดินแล้วข้อเท็จจริงมันจะปรากฏว่าไอ้วันที่กระทำความผิดฐานบุกรุกเนี่ยคือวันที่เข้าไปไม่ใช่วันที่อยู่ต่อเพราะฉะนั้นในวันที่จำเลยเขาบุกรุกเข้าไปในที่ดินเนี่ยผู้เสียหายยังไม่ใช่เจ้าของเมื่อผู้เสียหายยังไม่ใช่เจ้าของผู้เสียหายก็ไม่ใช่ผู้เสียหายที่มีอำนาจฟ้องร้องดำเนินคดีกับจำเลยก็มีตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาปรากฏให้เห็นเยอะแยะเลยนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับคือผู้เสียหายเนี่ยเคยเป็นเจ้าของที่ดินแต่ถูกแย่งสิทธิการครอบครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้วตัวอย่างเช่นเป็นที่ดินมีโฉนดถูกครอบครองปรปักษ์เกินกว่าสิบปีแล้วเป็นที่ดินมือเปล่าถูกแย่งการครอบครองเกินกว่าหนึ่งปีแล้วแบบนี้ผู้เสียหายก็สิ้นสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้นแล้วนะครับไม่เหลือกรรมสิทธิ์อยู่แล้วเมื่อไม่เหลือกรรมสิทธิ์ก็ไม่ใช่ผู้เสียหายที่มีอำนาจฟ้องร้องหรือร้องทุกข์ได้ประเด็นนี้ลองไปดูคลิปเรื่องทนายฟุกที่เคยต่อสู้คดีเรื่องผู้เสียหายไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับเป็นคดีที่ติดน่าติดตามรับชมในประเด็นนี้อีกประเด็นหนึ่งต่อมานะครับเป็นการต่อสู้ว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นสาธารณสถานไม่ใช่เคหสถานประเด็นข้อต่อสู้เนี่ยจะใช้ในการต่อสู้คดีบุกรุกในเคหสถานตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามหกสี่นะครับ ซึ่งระหว่างเคหสถานกับสาธารณสถานเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเคหสถานเนี่ยคือสถานที่ส่วนตัวที่บุคคลอื่นเนี่ยถ้าไม่มีอำนาจไม่ได้รับการอนุญาตเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปได้แต่สาธารณสถานเนี่ยบุคคลทั่วไปสามารถเข้าออกได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าร้านค้าร้านอาหารร้านคาราโอเกะนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งในประเด็นข้อต่อสู้ที่เราจะหยิบยกขึ้นสู้เนี่ยคือเราไม่ได้บุกรุกเพราะว่ามันไม่ใช่เคหสถานมันเป็นสาธารณสถานที่ใครก็เข้าไปได้แต่ทั้งนี้มันก็ต้องดูบริบทด้วยนะครับเช่น ขณะที่คุณเข้าไปเนี่ยมันเป็นร้านอาหารก็จริงนะครับแต่ร้านอาหารเนี่ยมันปิดแล้วถ้าคุณเข้าไปแบบนี้ก็อาจจะเป็นบุกรุกได้หรือสถานที่ที่คุณเข้าไปเนี่ยมันเป็นออฟฟิศที่เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาก็ได้ก็ดีเหมือนออฟฟิศทนายผมเนี่ยชั้นล่างเนี่ยผมเปิดเอาไว้ให้ ประชาชนทั่วไปเข้ามาปรึกษาคดีให้ทีมงานเข้ามาทำงานแต่ชั้นบนที่ผมถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยนะครับมันเป็นห้องนอนห้องส่วนตัวของผมใครที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยเข้ามาไม่ได้ถ้าเขามีการปิดป้ายเขามีการสวนไม่อย่างชัดเจนว่าตรงนี้ห้ามเข้านะครับแล้วคุณยังไปเข้าถึงแม้ว่าบริเวณนั้นจะเป็นสถานที่ทำการค้าก็ไม่ได้แปลว่าทั้งหมดของสถานที่นั้นเนี่ยจะเป็นสาธารณสถานเสมอไปนะครับต้องดูบริบทด้วยข้อที่ห้านะครับคือมีอำนาจตามกฎหมายให้เข้าไปได้อำนาจตามกฎหมายมีหลายประเภทเลยนะครับเช่นอำนาจในการค้นตามหมายค้นหรืออำนาจของเจ้าหน้าที่ปปสที่สามารถที่จะค้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีหมายค้นอำนาจของเจ้าพนักงานบังคับคดีที่อยู่ในปวิแพ่งนะครับที่จะมีอำนาจเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของลูกหนี้ได้นะครับหรืออำนาจตามข้อตกลงที่ให้ความยินยอมล่วงหน้าไว้ในสัญญาไม่ว่าจะเป็นสัญญาเช่าสัญญาต่างตอบแทนสัญญาให้ว่าให้เราเข้าไปครอบครองได้นะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะสัญญาเช่าเนี่ยเริ่มมีประกาศการควบคุมแล้วนะครับว่าห้ามไปเขียนสัญญาว่าผู้เช่าผิดสัญญานัดแล้วจะเข้าไปในที่ดินได้นะครับหรือเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ได้ก็อาจจะทำไม่ได้แล้วแต่สัญญาประเภทอื่นก็อาจจะยังทำได้แต่ก็ถือว่าเป็นประเด็นข้อต่อสู้หนึ่งที่เราอาจจะหยิบยกขึ้นมาสู้ได้ว่าหากในสัญญามีข้อตกลงมีอะไรให้ไว้ก็ถือว่าเราเข้าไปด้วยอำนาจตามสัญญาหนึ่งนะครับหรืออาจจะเป็นอำนาจตามประมวลกฎหมายอาญาก็ได้นะครับเช่นประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบแปดนะครับถ้าปรากฏว่าเอ่อเกิดเหตุร้ายมีพยันตรายที่เกิดขึ้นต่อสิทธิ์ต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยนะครับเช่นบ้านหลังนั้นมันกำลังไฟไหม้อยู่นะครับมีคนถูกทำร้ายอยู่ในบ้านหลังนั้นเจ้าของบ้านเนี่ยกำลังทุบตี เด็กน่าสงสารมากเลยแบบเนี้ยคนก็อาจจะเข้าไปได้โดยถือว่าเป็นการป้องกันสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบแปดซึ่งในประเด็นนี้ผมก็เคยได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับไปติดตามรับชมกันได้ก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นข้อต่อสู้หนึ่งที่เราต้องหยิบยกมาใช้ในคดีบุกรุกเลยนะครับว่ามีอำนาจให้เราเข้าไปไหมไม่ว่าจะเป็นอำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอำนาจตามประมวลกฎหมายแพ่งหรือกฎหมายอาญาหรือกฎหมายทุกประเภทนะครับหรืออำนาจโดยพฤติการอำนาจโดยชอบธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราเข้าไปได้นะครับก็ถือว่าไม่เป็นความผิดทั้งนี้การจะเป็นความผิดฐานบุกรุกตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามหกสองนะครับก็ต้องปรากฏว่าผู้กระทำมีเจตนาพิเศษคือเข้าไปรบกวนการครอบครองหรือเข้าไปแย่งการครอบครองหรือการจะเป็นการบุกรุกในเคหสถานตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามหกสี่เนี่ยก็ต้องมีพฤติการว่าการเข้าไปเนี่ยเข้าไปโดยไม่มีเหตุสมควรดังนั้นมองในมุมกลับกันถ้าการเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์หรือเคหสถานเนี่ยเข้าไปโดยไม่ได้มีเจตนาร้ายนะครับเข้าไปโดยมีเหตุสมควรย่อมไม่เป็นความผิดตัวอย่างเช่นผมไปเตะฟุตบอลอยู่นะครับลูกฟุตบอลผมกลิ้งเข้าไปในบ้านเขาผมแค่ขอเอ่อถือวิสาสะเข้าไปเก็บบอลแล้วก็ออกมานะครับหรือแมวผมมาเลี้ยงไว้แล้วมันมันมันหลุดเข้าไปในบ้านเขานิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็อาจจะถือวิสาสะความเป็นเพื่อนบ้านวิสาสะคนรู้จักกันเข้าไปเอาแมวออกมานะครับแล้วก็ไม่ได้รบกวนสิทธิ์ครอบครองเขาเลยเข้าไปแค่นิดเดียวนะครับหรือบางกรณีเนี่ยสถานที่คับแคบรถไม่สามารถออกได้ต้องเข้าไปกลับรถนิดนึงแล้วเลี้ยวออกมาเนี่ยมันไม่ถึงขั้นที่จะทำให้เกิดความไม่สงบสุขไปรบกวนการครอบครองไปแย่งการครอบครองเขาแล้วมันก็พอมีเหตุสมควรอันที่จะเข้าไปได้นะครับหรือกรณีผมถูกทำร้ายนะครับถูกคนไล่ตีมาต้องวิ่งหลบเข้าบ้านแบบนี้นะครับก็พอจะถือได้ว่ามันมีเหตุสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยการหยิบยกข้อต่อสู้ในประเด็นนี้นะครับเราก็ต้องดูว่าการที่เราเข้าไปเนี่ยเรามีเจตนาร้ายจะไปแย่งการครอบครองที่ดินเขาไหมเราจะไปรบกวนทำให้เขาได้รับความเดือดร้อนรำคาญเดือดร้อนเสียหายไหมเขามีการประกาศห้ามไว้อย่างชัดเจนมีการปักป้ายมีการห้ามไว้อย่างเด็ดขาดหรือเปล่านะครับหรือไม่มีมันเป็นพฤติการที่คนทั่วไปเนี่ยเอ่อโดยวิสัยโดยสถานการณ์ขนาดนั้นเนี่ยอาอาจจะขอพึ่งพามีน้ำใจตามแบบคนไทยนะครับก็ถือว่ามีเหตุสมควรที่สามารถที่จะเอามาต่อสู้คดีได้และก็ถือว่าไม่เป็นความผิดนะครับต่อมาข้อที่หกนะครับคือสำคัญผิดแล้วก็เชื่อโดยสุจริตนะครับอันนี้ก็จะต่างจากข้อห้าคำว่าสำคัญผิดหรือเชื่อโดยสุจริตเนี่ยคือเข้าไปหรือเข้าไปลุกล้ำโดยที่เราเชื่อว่าเรามีอำนาจกระทำได้แต่ความจริงเราไม่มีอำนาจกระทำแต่ว่าเราเข้าใจไปโดยสุจริตเช่นเราซื้อที่ดินมายังไงรั้วแต่เดิมมันก็อยู่ประมาณนี้มาเราก็สร้างสิ่งปลูกสร้างตามรั้วนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเราไม่ได้มีเจตนาเพราะเราเชื่อว่าเป็นของเรานะครับหรือกรณีเราเป็นช่างเนี่ยนะครับเขาบอกให้ไปซ่อมแอร์ให้หน่อยในบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของเขาเองเราก็เข้าไปซ่อมเข้าไปอะไรถึงเวลาปุ๊บสองฝ่ายเขาทะเลาะกันมาแจ้งความช่างว่าบุกรุกเนี่ยแบบนี้ช่างก็ถือว่า เขาก็เห็นว่าคนนี้เป็นคนครอบครองอยู่ไม่มีใครโต้แย้งคัดค้านเขาก็เข้าไปโดยสุจริตแบบนี้ก็ถือว่าเขาไม่มีความผิดนะครับหรือบางกรณีเนี่ยเราถูกหลอกขายที่ดินแปลงนี้มานะครับโดนหลอกขายว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของเขานะครับเราก็เลยเข้าไปใช้ประโยชน์เข้าไปอยู่อาศัยโดนหลอกให้ไปทำสัญญาเช่าพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเจ้าของที่แท้จริงมาฟ้องบุกรุกแบบนี้เราก็สามารถหยิบยกข้อต่อสู้ขึ้นมาสู้ได้นะครับว่าเราไม่ได้มีเจตนานะครับเพราะว่าเราสำคัญผิดในข้อเท็จจริงต่อมานะครับข้อที่เจ็ดคือสู้ว่าเป็นแค่โต้แย้งสิทธิทางแพ่งก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สามารถหยิบยกขึ้นมาต่อสู้ได้แล้วก็เออเป็นข้อต่อสู้ที่น่าใช้น่ารับฟังนะครับหลายๆคดีเนี่ยมันยังมีความโต้แย้งกันเรื่องความเป็นเจ้าของอยู่ตัวอย่างเช่นเฮ้ยที่ดินแปลงเนี่ยอ่ายังอย่างที่ผมเคยทำมีอยู่คดีหนึ่งมันยังต่อสู้กันเรื่องแนวเขตอยู่เลยว่าไอ้แนวเขตที่ดินตรงที่พิพาทเนี่ยเป็นของใครยังไม่ได้มีการรังวัดที่ดินที่ชัดเจนนะครับยังมีการโต้แย้งการรังวัดอยู่แบบนี้ถึงเราจะเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นแค่ตรงการโต้แย้งสิทธิทางแพ่งเท่านั้นหรืออาจจะมีการโต้แย้งว่าที่ดินแปลงเนี่ยมันไม่ใช่ของฝ่ายโจทก์มันเป็นของฝ่ายจำเลยจำเลยให้ถือให้โจทก์ถือกรรมสิทธิ์แทนไว้หรือความจริงเนี่ยมันเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมที่ยังไม่ได้ลงชื่อกันเราเลยเข้าไปใช้สิทธิ์แบบนี้นะครับถ้ามันมีข้อต่อสู้ทางแพ่งที่สมเหตุสมผลที่มีพยานหลักฐานชัดเจนน่าเชื่อถือนะครับแบบนี้การเข้าไปของเราเนี่ยอาจจะเป็นการเข้าไปโดยอาศัยสิทธิ์ที่เราเชื่อว่าเรามีและก็ไม่มีเจตนากระทำความผิดอาญาเป็นเพียงแค่การโต้แย้งสิทธิ์ทางแพ่งเท่านั้นแต่ข้อต่อสู้นั้นน่ะก็ต้องมีเหตุผลอันสมควรนะครับไม่ใช่สู้แบบข้างๆคูๆสู้แบบไม่มีพยานหลักฐานไปแบบนี้ก็อาจจะเป็นการกระทำความผิดอาญาได้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่พบบ่อยเลยก็คือเวลาเช่าแล้วนะครับไปเช่าเขาอยู่หรือเขาให้อยู่ในที่ดินถึงเวลาไม่ยอมออกไปเนี่ยนะครับเจ้าของจะมาแจ้งบุกรุกได้ไหมก็บอกว่ามันไม่ได้นะครับเพราะว่าความผิดฐานบุกรุกเนี่ยมันต้องเริ่มจากการที่เข้าไปโดยไม่ได้รับความยินยอมก่อนถ้าเข้าไปตามสัญญาเข้าไปตามข้อตกลงนะครับมีสัญญาเช่ามีสัญญาให้อยู่มีสัญญาอะไรเนี่ยแล้วถึงเวลาเขาไม่ยอมออกเนี่ยมันจะต้องใช้สิทธิ์ในการฟ้องขับไล่เป็นคดีแพ่งนะครับไม่ใช่มาฟ้องคดีอาญาเพราะมันไม่เป็นการกระทำความผิดอาญา นะครับไม่มีการบุกรุกเป็นแค่ไม่ยอมออกไปนะครับซึ่งไม่ถึงขั้นไม่ยอมออกไปตามมาตราสามหกสี่แต่เป็นแค่ผิดสัญญาทางแพ่งนะครับดังนั้นจึงเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สามารถหยิบยกขึ้นต่อสู้ได้ต่อมาข้อที่แปดนะครับคือไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย หลักไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยเนี่ยผมเคยได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันได้หลักผู้เสียหายโดยนิตินัยคือคนที่จะเป็นผู้เสียหายที่จะฟ้องร้องหรือจะแจ้งความเขาได้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นมาศาลด้วยมือสะอาดไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดไม่ได้เป็นผู้ก่อให้เกิดการกระทำความผิดโดยเฉพาะการกระทำความผิดอาญาข้อหาบุกรุกตามมาตราสามหกสองกับมาตราสามหกสี่เนี่ยเป็นคดีที่สามารถยอมความได้ดังนั้นเนี่ยนะครับหากเป็นคดีที่ไม่มีเหตุฉกรรจ์เช่นบุกรุกในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธหรือตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ยนะครับมันเป็นคดียอมความได้เนี่ยถ้าหากผู้เสียหายเนี่ยไม่สุจริต นะครับ เอ่อเขาก็ไม่มีอำนาจร้องทุกข์ไม่มีอำนาจฟ้องร้องโดยคดีต่อศาลนะครับเช่น ไปตีหัวเขาแล้ววิ่งเข้าบ้านหรือว่าไปยุแยงตะแคงรั่วนะครับเขาอยู่หน้าบ้านเฮ้ยมึงเข้ามาซิมามึงมาแล้วเขาเลยทนไม่ไหวบุกรุกเข้ามาทำร้ายเนี่ยนะครับผมก็มองว่าประเด็นนี้สามารถหยิบยกมาสู้ได้เพราะว่าผู้เสียหายไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยไม่มีอำนาจร้องทุกข์ไม่มีอำนาจแจ้งความในคดีความผิดอันยอมความได้เมื่อไม่มีอำนาจร้องทุกข์ไม่มีอำนาจฟ้องคดีศาลก็ต้องยกฟ้องนะครับแต่ทั้งนี้แต่ถ้าเกิดเป็นความผิดที่เป็นเหตุฉกรรจ์ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตราสามหกห้านะครับแบบนี้ก็ถือว่าสู้ในประเด็นนี้ไม่ได้เพราะว่าเป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะครับยกเว้นว่าผู้เสียหายจะฟ้องคดีด้วยตนเองซึ่งก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นว่าหลายๆคนยังไม่เคยหยิบยกขึ้นมาสู้กันนะครับแนวคำพิพากษาก็มีไม่เยอะแต่จริงๆแล้วมันเป็นไอเดียที่เอามาสู้ได้จริงๆนะครับต่อมาข้อสุดท้ายเลยนะครับคือการต่อสู้ว่าคดีขาดอายุความแล้วหรือมีการยอมความโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วประเด็นเนี้ยจะต่อสู้ได้เฉพาะความผิดฐานบุกรุกตามมาตราสามหกสองกับมาตราสามหกสี่ที่ไม่มีเหตุฉกรรจ์ตามมาตราสามหกห้าเท่านั้นนะครับถ้ามีเหตุฉกรรจ์เนี่ยใช้ประเด็นข้อต่อสู้นี้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าคดีข้อหาบุกรุกเป็นคดียอมความได้ซึ่งจะต้องมีการแจ้งความร้องทุกข์หรือฟ้องคดีภายในสามเดือนนะครับซึ่งผมไม่เคยได้ทำคลิปเกี่ยวกับอายุความไว้แล้วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในความผิดฐานบุกรุกเนี่ยนะครับมันผิดสำเร็จทันทีที่เข้าไปนะครับเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่แจ้งความไม่ร้องทุกข์ไม่ฟ้องคดีภายในสามเดือนคดีก็เป็นอันขาดอายุความเมื่อคดีขาดอายุความแล้วศาลก็ต้องยกฟ้องนะครับเพราะว่ามันเป็นคดีความผิดยอมความได้ซึ่งเป็นประเด็นหนึ่งที่เราสามารถหยิบยกขึ้นต่อสู้ได้อีกประเด็นหนึ่งคือสมมุติว่ามันมีการตกลงยอมความกันภายหลังเกิดเหตุแล้วเช่นไปทำบันทึกว่าเฮ้ยเรายอมออกจากที่ดินแล้วไม่ติดใจเรียกร้องอะไรแล้วชดใช้เงินกันแล้วนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการยอมความโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับอำนาจฟ้องร้องดำเนินคดีย่อมสิ้นไปนะครับก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราสามารถจะหยิบยกขึ้นมาต่อสู้หรือแก้ไขปัญหาได้สรุปแล้วเนี่ยครับประเด็นข้อต่อสู้ทั้งเก้าข้อที่ผมเอาขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับในคดีบุกรุกถือว่าเป็นไอเดียอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยเนี่ยจะต้องรู้ไว้แล้วก็ใช้เป็นแนวทางในการต่อสู้คดีหากถูกใจคลิปเกี่ยวกับการต่อสู้คดีอาญาหรือความรู้ดีๆเกี่ยวกับทนายความเช่นนี้นะครับไปติดตาม playlist ในช่อง srisunglaw ของผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น playlist ที่ชื่อ Lawyer Tip เทคนิคทนายความกับกระบวนการในคดีอาญานะครับที่ผมเอาขึ้นให้ดูแล้วคุณจะได้ประโยชน์ได้แนวทางในการทำงานหรือความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีเลยสำหรับวันนี้ผมต้องจบคลิปเพียงนี้ก่อนสวัสดีครับ